จะมาเสียดายทีหลังไม่ทันแล้วนะ ล่าสุดบอสบิ๊กทำบัตรเครดิตใหม่ เอส ซี บี บัตรนี้ทรัพย์สินต้องมี สิบ ล้านบวก ไม่น่าแปลกใจเลยสำหรับบอสบิ๊ก เพราะเขาเนี่ยหาเงินเก่งมาก แล้วแค่ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ถือเงินเองทั้งนั้น เขาไม่ได้ถือเงินเองที่ผ่านมาเขาหาเงินนะ แต่แค่เขาไม่ได้ถือ นี่แค่หกเดือนนะ ห้าปีเนี่ยจะมีขนาดไหน บัตรเครดิตใบนี้ต้องมีทรัพย์สิน สิบ ล้านบวก ถึงจะมีบัตรเครดิตใบนี้ได้ บอกเลยว่าคนบางคนเนี่ยจะมาเสียดายทีหลัง มันก็ไม่ทันแล้วนะ เพราะบิ๊กเนี่ยเขามาไกลมาก และเขาก็ทำตัวเองให้มีคุณค่าและประสบผลสำเร็จขึ้นมา มาวันนี้ในระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือน มีทรัพย์สินมากกว่า สิบ ล้านบวก และอีกระยะเวลาต่อจากนี้อีก ห้า ปีข้างหน้า เขาจะมีขนาดไหน บัตรนี้เนี่ยต้องมีเงินหมุนเวียน ไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาทในบัญชี เห็นบิ๊กเคยบอกเงินทั้งหมดเนี่ยไม่ต่ำกว่า สองร้อย กว่าล้านเลยนะ ตอนอยู่กับอดีต อันนั้นมันก็รวยรายได้วง ยอดวิวเพจต่างๆ แต่ส่วนตัวเนี่ยที่บิ๊กทำเพจ YouTube ขายของ รายได้ต่ำๆก็ สิบ ล้านต่อเดือนแล้ว ไม่เกี่ยวกับพอพอ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ถือเงินเอง เขาก็ยกให้เมียเขาถือทั้งหมด ในวันที่เขาอยู่กับพอพอ มาวันนี้เขาออกมาแล้ว เขาก็ทำเอง หาเอง จนวันนี้เขามีขึ้นมา และบัตรเครดิตใบนี้ก็แสดงให้เห็นว่า วงเงินในบัญชีของเขาเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบวกแน่นอน เสียดายร้อยล้านไหม ไม่ได้สักบาท แต่หามาใหม่จนได้เป็นพันล้าน มันเป็นเวรกรรมที่สร้างมาด้วยกัน พอมาชาตินี้ก็มาชดใช้คืน เลิกกันก็เท่ากับหมดเวรหมดกรรมต่อกัน ต่อไปก็เริ่มต้นใหม่ ต่างคนต่างใช้ชีวิตของกันไป เหลือสายใยไว้ก็คือลูก ทั้งสอง เดี๋ยวก็ได้พันล้าน รวยกว่าเดิมแน่นอน บิ๊กออกมาก็มีมากกว่าพอพอ อีกแล้ว แค่น้องเขาจะเดินเรื่องมือเปล่าออกมาสร้างใหม่เท่านั้น ตอนทำ YouTube เพจรายได้เดือนนึงเนี่ย กระจอกกระจอก ไม่ต่ำกว่า ห้าถึงสิบ ล้าน ไม่รวมขายของ เห็นบอสโน้ตเคยไลฟ์สดว่า เคยเห็นบัญชีบอสบิ๊ก บอกว่าบางคนเนี่ย หาอีกหลายชาติยังหาไม่ได้เท่านี้เลย ตอนอยู่วงเฟื่องฟู ขยันสร้างดราม่ากัน ยอดวิวก็พุ่ง รวยทุกคน คิดดู พวกนี้ลุย คนตามไม่เยอะ ยังรายได้เป็นล้านเลย ร้อยล้านที่บิ๊กหาไว้เนี่ย ถ้าใช้ไม่เป็นแป๊บเดียวก็หมด ดูนางซื้อของสิ แปลเงินให้เป็นทรัพย์สิน กว่าได้แบ่ง มันเดี๋ยวก็หมด ถือว่าทำบุญทำทานไป หมดเวรชาตินี้ เงินฝากเหมือนเงินลงทุน เงินฝากบวกเงินลงทุนเฉลี่ย หก เดือน สิบ ล้าน คาดว่าอีกไม่ช้าจะได้บัตร private คือ ห้าสิบ ล้านบวก เท่านี้ก็เก่งมาก เก่งกว่าเราหลายเท่าเลย อายุน้อย ร้อยล้าน ยอมรับจริงๆ ไม่ค่อยรู้เรื่อง พอเห็นเมนนี้พอเข้าใจแล้วว่า เขาคงมีเงิน เลยอ่ะ ห้าถึงหก เดือนยังเก่งขนาดนี้ แล้วต้องฝากทองที่ธนาคารอีกเยอะมากเลยนะ สะสมมาตั้งแต่อายุ สิบแปด คือบัตรอะไรคะ บางคนก็ไม่เข้าใจ คนที่มีบัตรนี้ได้เนี่ย ก็คือต้องมีเงินบวกสมบัติมูลค่ากว่า สิบ ล้านบวก ขายเพิ่งจ่ายเงินสดหลายสิบล้าน ซื้อที่ที่ขอนแก่น จะสร้างอาณาจักรโตเกียวมิวสิก เงินก็ยังเหลือเป็น สิบ ล้านบวก ถ้าจะเหลืออีกหลายสิบล้าน และคาดว่าอาจถึงร้อยล้าน และทองคำอีกหลายร้อยบาท แค่คิดวาสนาใครเนาะคนใหม่ เขาทำธุรกิจ อะไรบ้าง น่าจะพิมพ์ไม่หมดเลย เพราะเขาทำธุรกิจเยอะมาก ค่ายเพลงรถแห่ พรีเซนเตอร์โรงงานแคบหมู รีวิวสินค้าถ่ายแบบ แต่งเพลงเป็นนักร้องด้วย เจ้าของคาเฟ่ เจ้าของบาร์โฮส และอีกเยอะแยะมากมาย คนขยันงานเยอะ เก่งนิสัยดีอ่อนน้อมถ่อมตน คำสาบานที่จริงใจ บอกเลยว่าจะมาเสียดายทีหลัง ตอนนี้ไม่ทันแล้วนะ คนที่มีบัตรนี้ได้ต้องมีเงินไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบวกขึ้นไป ก็เป็นเศรษฐีเหมือนของแก่งไปเลยจ้า เบาๆค่ะ แค่มีเงินฝาก สิบ ล้านบวกขึ้นไป หนึ่งสมองสองมือล้วนๆ ผู้ใหญ่บ้านบอกเลยว่าเก่งจริงๆ แล้วบิ๊กไปซื้อที่สร้างบ้าน สร้างออฟฟิศที่ขอนแก่นอีก ราวๆ ยี่สิบสาม สิบ ล้าน เก่งมากเลยนะ หก เดือน มีเงินสดได้ขนาดนี้สุดยอดมาก ไม่แปลกใจเลย พอน้องบิ๊กเก่งมาก ฉลาดมาก หาได้เยอะกว่านี้อีกแน่นอน ผ่านไป ห้าหก เดือนเนี่ย มี สิบ ล้านบวก อีกไม่กี่ปีเนี่ย ข้างหน้าเนี่ย บอกเลยร้อยล้านบวกแน่นอน ต่อไปนี้ขอให้บิ๊กกับคนของโตเกียวมิวสิกรวยพันล้านหมื่นล้าน ภาพเด็กเสื้อดำ นั่งพิงตู้ ร้องไห้วันนั้น มันยังติดตา วันนี้ฉันดีใจ และยินดีกับทุกความสำเร็จของน้องสุดๆ ภูมิใจทั้งที่ไม่ใช่ญาติ พี่น้องก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคงนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ วงเงินเขาเลย ไม่ถึงถือว่าทำงานไม่เคยได้เงินค่าตัว นางพูดว่า แต่ติ่งนางเนี่ยก็ด่าผู้ใหญ่บ้านทั้งที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่อยู่ด้วยกัน ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไม่เคยถามเอาค่าตัวเลยสักบาท ควรด่าใครคิดเอานะ ตอนนี้ก็รู้แล้วนะว่ารวยเพราะใคร คิดดูว่ากลุ่มปิดนาริตะร้าย ห้า ปีจะขนาดไหน เธอเห็นแต่ยอดเงิน แต่เธอไม่ได้จับเงินของเธอเลย ขอให้เธอรวยร้อยล้านพันล้าน ต่อไปนี้ ไม่ได้จับไม่พอ ขอแบ่งไม่ให้อีก บอกเงินหมุนเวียนในวงหมดแล้ว แต่หลังจากเลิกกัน เธอซื้อบ้านซื้อรถฉ่ำเลย รีบละลายทรัพย์แหละ ยอดวิวเพจ YouTube ได้เยอะกว่าไลฟ์นาริตะอีก พากันลงคลิปวันละหลายคลิป หลายช่อง หลายเพจ ก็คือเอาง่ายๆนะบิ๊กเขาเก่งนะ พอพอเนี่ยไม่ได้ดังขนาดนั้น แล้วเพิ่งซื้อที่หลายสิบล้านด้วย ยังมีเงินเก็บมากกว่าสิบล้านบวกอีกในเวลาหกเดือน คือเก่งมากสุดยอด แค่จ้างไลฟ์ขายของก็ชั่วโมงละ ห้าหมื่น บวกแล้ว พรีเซนเตอร์ธุรกิจใดๆอีก หาเงินหลายทางน่าจะปีละร้อยล้าน ดีแล้วที่เดินออกมาหาเงินเองได้ เป็นผู้บริหารเองตัดสินใจเอง เงินเข้าบัญชีเต็มๆ ทีนี้ติ่งรู้อย่างว่าไม่ได้อาศัยอดีตเมียฝ่ายเดียว ความขยันลงมือทำจริง คนเก่งกล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ คำสาบาน ทำงานจริงๆ สุดยอด อดีตยังหาไม่ได้เท่าบิ๊กเลยนะ คือหาว่าหาเงินเก่งมาก ดูแลลูกน้องอีกหลายสิบคน อายุแค่นี้ความสามารถบวกพรสวรรค์ ไม่ต้องดูอื่นไกล ดูแค่คำก่อน จะออกมาจากบ้านหลังนั้น บิ๊กพูดไว้ว่ายังไง บิ๊กมีแต่เจริญ ส่วนอีกคนงานก็มีแต่ดูเหมือนจะย่ำอยู่กับที่ คนทุกวงการอาแขนต้อนรับบิ๊ก อีกคนจุดจุดจุด เห็นภาพยิ้มตอนนี้ ย้อนนึกถึงภาพตอนนั้น ไลฟ์สดนั่งร้องไห้ระบายทุกอย่าง คำพูดที่บอกผมไม่มีใครสักคน ที่อยู่ข้างผม มาถึงวันนี้มีทุกอย่างขอให้มีเยอะๆขึ้น จากที่อยู่กับอดีตนะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อันนี้แค่เดาว่า ยี่สิบ ล้านบวก ขึ้นสามารถทำเฟิร์สได้ แต่ตัวเงินจริงๆของบิ๊กเนี่ยอาจจะร้อยกว่าล้านแล้วก็ได้ ฉันเนี่ยอิจฉาในความสำเร็จของเขาจริงๆ ไม่แปลกเลย บิ๊กเนี่ยเขาเป็นคนขยันมาก ทำธุรกิจหลายอย่าง ขายของด้วย วงด้วย แค่นี้เนี่ยจิ๊บไปต่ออีกร้อยล้าน แบบเดียว ฉันว่าได้พันล้านแน่นอน